ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ กำหนดส่วนของเส้นตรง ที่ยาว A B และ C หน่วยให้ดังรูป แบบนี้นะคะ A B C จงสร้างรูปต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง A บวก B ก็คือเอาความยาวของส่วนของเส้นตรง ที่ยาว A หน่วยกับ B หน่วยมาบวกกัน ข้อสอง B ลบ C ข้อสาม A บวก C ข้อสี่ สอง C ข้อห้า สอง A ลบ C อ่าวิธีสร้างนะคะ ดูข้อหนึ่งก่อน ข้อหนึ่ง A บวก B A บวก B ก็หมายความว่าให้สร้างส่วนของเส้นตรง ขึ้นมาหนึ่งเส้น โดยเส้นนั้นจะต้องมีความยาวเท่ากับ A หน่วยบวก B หน่วยนั่นเอง เอาสองส่วนนี้มารวมกัน สร้างแบบบวกบวกกันก็คือสร้างต่อกัน สร้างต่อกันนะคะ เป็นยังไงมาดู หยิบไม้บรรทัดขึ้นมา แล้วก็ ลากส่วนของเส้นตรง ให้ยาวพอสมควร ให้ยาวพอสมควร กะเอานะคะ กะว่าถ้าเอาสองส่วนนี้คือ A กับ B มารวมกัน สร้างต่อกันแล้ว มันจะยาว ประมาณไหนให้กะเอา ห้ามใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ เราจะใช้วงเวียน วัด ใช้วงเวียนในการวัด สิ่งที่ใช้วัดคือวงเวียน ไม่ใช่ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดมีไว้สำหรับ ขีดเส้นตรงเท่านั้นนะคะ จากนั้น ให้จุด นี้นักเรียนตั้งชื่อ ตั้งชื่อได้เองเลย ตามถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดชื่อมาให้ ไม่ได้กำหนดชื่อจุดมาให้เรา เรากำหนดเองได้เลย นะคะ โดยในข้อเดียวกันชื่อจุดห้ามซ้ำกัน นักเรียนจะตั้งชื่อจุดเป็นชื่อจุดอะไรก็ได้ แต่ ถ้ามันเป็นคนละจุดห้ามตั้งชื่อจุดซ้ำกันในข้อเดียวกัน อันนี้ให้เป็นจุด A อันนี้ให้เป็นจุด Z แล้วกัน A แล้วก็ Z จากนั้นนักเรียนหยิบวงเวียนขึ้นมานะคะ กางเวียนออกรัศมีเท่ากับ A รัศมีเท่ากับ A แบบนี้ พอได้วงเวียนรัศมีเท่ากับ A แล้ว ใช้ A จุด A จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้ง ตัดส่วนของตรง เอ แซด แบบนี้นะคะ ตัดส่วนของเส้นตรง เอ แซด ได้จุดตัดแบบนี้ ให้จุดตัดนี้เป็นจุด B เป็นจุด B จากนั้นนักเรียนจะได้ส่วนของเส้นตรง เอ บี ยาวเท่ากับ A ตรงนี้จะยาวเท่ากับ A แล้วนะคะ นี่ยาวเท่ากับ A หน่วยแล้ว ต่อไป กลางวงเวียนออกรัศมีเท่ากับ B หน่วย แบบนี้ อ่า พอได้แล้วนะ ได้แล้ว ต่อไปให้ใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง จุด B จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลาง รัศมีเท่ากับ B แล้วนะคะ เขียนส่วนโค้งตัดส่วนของเส้นตรง บี แซด แบบนี้ ตัดแล้วก็จะได้จุดตัด ให้จุดตัดที่ได้ตั้งชื่อจุดเป็นจุด C แล้วกัน จุด C นักเรียนจะได้ส่วนของเส้นตรง บี ซี ยาวเท่ากับ B หน่วย ยาวเท่ากับ B หน่วย นะคะ พอได้ตรงนี้ยาวเท่ากับ B หน่วย ตรงนี้ยาวเท่ากับ A หน่วย เพราะฉะนั้น ส่วนที่ยาวเท่ากับ A บวก B ก็คือส่วนของเส้นตรง เอ ซี ส่วนของเส้นตรง เอ ซี จะยาวเท่ากับ A บวก B นั่นเองนะคะ ก็จะได้ เขียนตรงนี้ จะได้ ส่วนของเส้นตรง เอ ซี ยาวเท่ากับ A บวก B หน่วยตามต้องการ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ต่อไปดูข้อที่สอง B ลบ C ถ้าลบเราจะสร้างยังไงนะคะ วิธีการสร้างแบบลบก็คือให้ สร้าง ซ้อนกันหรือทับกันลงไป ส่วนที่เหลือก็จะเป็นผลลบที่ได้ นะคะ เอาวิธีการทำก็คือ นักเรียนก็ลากส่วนของเส้นตรงกะว่าให้ยาวพอสมควร B ลบ C ก็คือ B เป็นตัวตั้ง เพราะ B มันยาวกว่าเนาะ B ยาวกว่า C แสดงว่าส่วนของเส้นตรงที่เราลากขึ้นมาต้องกะว่าให้ยาวกว่า B เล็กน้อยนะคะ กะว่าให้ยาวกว่า B เล็กน้อย ลากส่วนของเส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็ตั้งชื่อ จุด จุดนี้ให้เป็นจุด D แล้วกัน D จุดนี้ให้เป็นจุด W อ่า W ต่อไป นักเรียนกลางเวียนออกรัศมีเท่ากับ B เอาวงเวียนไปวัดที่ ส่วนของเส้นตรงที่ยาว B หน่วยแบบนี้ กลางเวียนออกรัศมีเท่ากับ B นี่นะคะ วัดเสร็จแล้ว ใช้ D เป็นจุดศูนย์กลาง ใช้ D เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งตัดส่วนของเส้นตรง D W แบบนี้ จุดตัดที่ได้ ตั้งชื่อจุดนิดนึง เป็นจุด E แล้วกัน ให้ชื่อว่าจุด E นักเรียนจะได้ ดี อี ส่วนของเส้นตรง ดี อี ยาวเท่ากับ B หน่วยนะคะ ตรงนี้จะยาวเท่ากับ B หน่วยแล้ว ได้ B หน่วยต่อไป B ต้องลบด้วย C เรานักเรียนก็ไปกางเวียนออก กางเวียนออกรัศมีเท่ากับ C ก็เอาวงเวียนไปวัดที่ C นั่นเองว่า C มันยาวเท่าไหร่ อ่า ยาวเท่านี้ กางเวียนออกรัศมีเท่ากับ C จากนั้นใช้จุด D เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งตัดรังสี ดี อี แบบนี้นะคะ ตัดแล้วตั้งชื่อจุดนิดนึง ให้ชื่อจุดว่าจุด F นักเรียนจะได้ส่วนของเส้นตรง ดี เอฟ ยาวเท่ากับ C C หน่วยนะคะ ยาวเท่ากับตรงนี้ ตรงนี้ยาวเท่ากับตรงนี้ เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือคือส่วนนี้ ส่วนที่เหลือคือส่วนของเส้นตรง E F E F E จะยาวเท่ากับ B ลบ C ตรงนี้จะยาวเท่ากับ B ลบ C ตามต้องการ คือส่วนนี้นะคะ แสดงให้เห็นชัดเจนโดยการลากเส้นทับให้มันทึบๆก็ได้แบบนี้ นักเรียนก็จะได้ ส่วนของเส้นตรง เอฟ อี ยาวเท่ากับ B ลบ C หน่วย ตามต้องการ คำตอบคือส่วนนี้เป็น B ลบ C ต่อไปข้อสาม ข้อสาม A บวก C เป็นบวกก็จะสร้างคล้ายๆกับข้อหนึ่ง แต่ข้อสามเป็น A บวกด้วย C ก็คือเอาสองส่วนนี้มาบวกกัน ส่วนที่ยาว A หน่วยกับส่วนที่ยาว C หน่วยนะคะ สร้างเหมือนข้อหนึ่งเลย แต่เป็น A บวก C นักเรียนก็ลากส่วนของเส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้น กะว่าให้ยาวพอสมควร กะว่าถ้าเอาสองส่วนนี้มารวมกัน A กับ C มารวมกัน มันจะยาวแค่ไหนก็กะว่าลากเส้นไปให้ยาวกว่านั้น เล็กน้อย อ่า ได้เส้นแล้วก็ส่วนของเส้นตรงก็กำหนดชื่อจุดนิดนึง ให้เป็นจุด G จุดนี้เป็นจุด G จุด G จุดนี้เป็นจุด เอ่อ X อ่ะ เป็นส่วนของเส้นตรง จี เอ็กซ์ ลากส่วนของเส้นตรง จี เอ็กซ์ ให้ยาวพอสมควรนะคะ จากนั้นหยิบวงเวียนขึ้นมา หยิบวงเวียนขึ้นมา กลางวงเวียนออกรัศมีเท่ากับ A ก็คือเอาวงเวียนไปวัดที่ส่วนของเส้นตรงที่ยาว A หน่วย วัดแบบนี้ ได้แล้วนะ ยาวเท่ากับ A อ่าได้ A หน่วยแล้ว ต่อไปใช้ G เป็นจุดศูนย์กลาง แบบนี้ G เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้ง ตัดส่วนของเส้นตรง จี เอ็กซ์ แบบนี้ ได้จุดตัด พอได้จุดตัดให้จุดตัดเป็น จุด H จุด H นักเรียนจะได้ จี เอช ส่วนของตรง จี เอช ยาวเท่ากับ A หน่วย ตรงนี้ยาวเท่ากับ A หน่วย ต่อไปจากนั้นหยิบวงเวียนขึ้นมา กลางวงเวียนออกรัศมีเท่ากับ C เท่ากับ C นะคะ อ้าว เท่าแล้ว เท่าแล้วนักเรียนก็ใช้จุด H เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งตัดส่วนของเส้นตรง จี เอ็กซ์ แบบนี้ ได้จุดตัดก็กำหนดชื่อจุดให้เป็นจุด I อ่า จุด I นักเรียนจะได้ส่วนของเส้นตรง เอช ไอ ยาวเท่ากับ C หน่วย ยาวเท่ากับ C หน่วย ตามต้องการ เพราะฉะนั้นส่วนที่ยาวเท่ากับ A บวก C ก็คือส่วนของเส้นตรง จี ไอ จาก G ถึง I จะยาวเท่ากับ A บวก C หน่วยนะคะ ก็จะได้ ส่วนของเส้นตรง จี ไอ เท่ากับ A บวก C หน่วย ตามต้องการแบบนี้ ต่อไปข้อสี่ สอง C สอง C ก็คือ C บวก C นั่นเอง สร้าง C บวก C เอา C บวก C ถ้าเป็น สาม C ก็ C บวกกันสามครั้ง สามตัว ทอง สอง C ก็ C สองครั้ง นักเรียนก็ลากส่วนของเส้นตรง กะว่าให้ยาวพอสมควรนะคะ โอ้ย กะว่าให้ยาวพอสมควร ไม่สวยลบใหม่ อ่า แล้วก็ให้จุดนี้เป็นจุดอะไรดีเดี๋ยวนะ ตั้ง G H I J J J อันนี้เป็นจุด อืม จุด O แล้วกัน จุดนี้เป็นจุด O ก็จะได้ส่วนของเส้นตรง เจ โอ ยาวพอสมควร จากนั้นนักเรียนก็หยิบวงเวียนขึ้นมา กลางเวียนออกรัศมีเท่ากับ C อ้าวเท่าแล้วนะ เท่าแล้วนักเรียนก็มาใช้จุด J เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งตัด หนึ่งครั้ง อันนี้จะได้เท่ากับ C ละ สอง C ก็ตัดสองครั้งก็ได้ สอง C มาใช้จุดตัดที่ได้เป็นจุดศูนย์กลางอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เขียนส่วนโค้งตัดส่วนของเส้นตรง เจ โอ อีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้ C สองครั้ง ก็กลายเป็น C บวก C หรือ สอง C นั่นเอง ให้จุดนี้เป็นจุด K คำตอบของเราก็คือส่วนของเส้นตรง เจ เค จะยาวเท่ากับ สอง C ตามต้องการนะคะ จะได้ ส่วนของเส้นตรง เจ เค เท่ากับ สอง C หน่วย ตามต้องการ ต่อไปข้อห้า สอง เอ ลบ C สอง เอ ลบ C สอง เอ ก็คือ A บวก A นั่นเองนะคะ สร้าง A สองครั้งก็จะกลายเป็น สอง เอ แล้วก็ลบด้วย C อ้าวเราสร้าง A สองครั้งก่อนให้มันเป็น สอง เอ ก่อน เราก็ลากส่วนของเส้นตรงขึ้นมา หนึ่งเส้นเหมือนเดิม กะว่าให้ยาวพอสมควร แบบนี้ แล้วก็กำหนดชื่อจุด L จุดนี้เป็นจุด L จุดนี้เป็นจุด T แล้วกัน จุดนี้เป็นจุด T L T จากนั้นก็หยิบวงเวียนขึ้นมา กางวงเวียนออกรัศมีเท่ากับ A ก็เอาวงเวียนไปวัดความยาวของ A พอได้แล้วใช่ไหม เราก็มาใช้จุด L เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้ง ตัดส่วนของเส้นตรง แอล ที หนึ่งครั้ง ต่อไปก็รัศมีเท่าเดิม เท่ากับ A เท่าเดิมนะคะ แล้วก็มาจิ้มที่จุดตัดจุดนี้ เราก็เขียนส่วนโค้งตัดส่วนของเส้นตรง แอล ที อีกครั้งหนึ่ง นักเรียนก็จะได้ สอง เอ เป็น A สองครั้ง อันนี้ก็ A อันนี้ก็ A กลายเป็น A สอง สองครั้งก็เป็น สอง เอ อันนี้ให้เป็นจุด M จะได้ เอ็ม เอ็น ยาวเท่ากับ สอง เอ จากนั้นลบด้วย สี่ ใช่ไหม ลบด้วย สี่ นักเรียนก็กางเวียนออกนะคะ เอาเวียนไปวัดที่ C กางเวียนออกรัศมีเท่ากับ C แล้วก็ใช้ L เป็นจุดศูนย์กลาง รัศมีเท่ากับ C นะ ใช้ L เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้ง ตัดส่วนของเส้นตรง แอล เอ็ม แบบนี้ จุดตัดที่ได้ให้เป็นชื่อจุด N จุด N นักเรียนจะได้ แอล เอ็น ยาวเท่ากับ C ก็คือทั้งหมดนี้ สอง เอ ใช่ไหมคะ A A เป็น สอง เอ สอง เอ ลบส่วนนี้ออกไป ลบส่วนตรงนี้ ลบ สี่ ออกไป ลบส่วน แอล เอ็น ออกไป ส่วนที่เป็น สอง เอ ลบ สี่ ก็คือ ส่วนของเส้นตรง M N M นั่นเอง N M จะยาวเท่ากับ สอง เอ ลบ สี่ ส่วนที่เป็นคำตอบของเราคือส่วนนี้ ส่วนของเส้นตรง เอ็น เอ็ม ตรงนี้จะยาวเท่ากับ สอง เอ ลบ สี่ ขีดเส้นให้มันทึบๆหน่อยจะได้รู้ว่าคำตอบอยู่ตรงนี้ นะคะ เราจะได้ ส่วนของเส้นตรง เอ็น เอ็ม ยาวเท่ากับ สอง เอ ลบ สี่ หน่วย ตามต้องการ ตรงนี้คือ สอง เอ ลบ สี่